มาถึงรางวัลต่อไปนะครับรางวัลต่อไปนี่มามอบให้กับรุ่นเล็กบ้างดีกว่านะครับ
ครับ รุ่นเล็กนะครับ
เป็นรางวัลเยาวชนต้นแบบนะครับ รางวัลนี้ก็จะให้กับเด็กๆเยาวชนนะครับ ที่เหมือนเป็นเมล็ดพันธุ์รุ่นใหม่ที่จะเติบโตขึ้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังสำคัญของประเทศนะครับเดี๋ยวมาดูว่าผู้ได้รับรางวัลในปีนี้เขาจะเป็นต้นแบบในแบบไหนนะครับ
ครับ
ไปชมเรื่องราวของเจ้าของรางวัลเยาวชนต้นแบบได้เลยครับ
หยก หรือว่าเด็กชายจุลเทพ บุณยกรชนก เป็นเด็กคนหนึ่งในจำนวนเด็กหลายแสนคนนะครับ ที่กล่าวได้ว่าไม่ประสบความสำเร็จเอาเสียเลยนะครับ ในเรื่องของการเรียนหนังสือ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมถึงเรียนไม่เก่ง ผมไม่เชิงว่าผมไม่เรียนนะ ผมก็แบบ ก็ผมเรียนไม่เก่งอ่ะ คนอื่นเขาได้ไม่2ปลายๆก็3เกิน 2.5 ทุกคน มีผมมาทำลายสถิติพวกเขาเนี่ยนะครับ ด้วยเกรดเฉลี่ย 1.7
และการศึกษาภายใต้ระบบที่เป็นอยู่นี้นะครับ ก็เคยนำความทุกข์มาให้ทั้งตัวเขาและครอบครัวของเขาอย่างมากมายมหาศาล
มันเป็นธรรมดาของผู้ชายแล้วก็ใครหลายคนที่อยากจะสร้างความมั่นคงให้ ครอบครัวตัวเองให้พ่อแม่ตัวเองภูมิใจ ผมก็เลยมีความคิดว่าจะไปสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร ทีเนี้ยผมใช้เวลาติว2 ปีเลยทั้งม.4 ทั้งม.5 ผมไปสอบม.4 ก็ไม่ติดม.5 ก็ไม่ติดจนผมเนี่ยทิ้งเกรดเฉลี่ยตอนม.4 กับม.5 ไป จนทำให้เกรดเฉลี่ยของผมเนี่ย ไม่สามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ ซึ่งตอนนั้นผมเครียดมากเลย ผมยอมรับว่าผมคิดว่าผมเป็นคนที่หมดอนาคตไปแล้ว จากการที่ผม ไม่สามารถสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารได้ จากการที่ผมไม่สามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ จากการที่ผมเกรดเฉลี่ยไม่ถึงไหนเลย ทำให้ในตอนนั้นเนี่ยเครียดจริงครับ แบบ เคยคิดฆ่าตัวตายเลย เคยคิดฆ่าตัวตายหนีปัญหานี้เลย
คือว่าเขาเสียใจมากอะจนกระทั่งแบบไม่พูดกับเรา คือไม่รู้จะทำไงแล้ว จนกระทั่งเราสองคนเนี่ยพูดคำพูดสุดท้ายจริงๆว่าเมื่อ 18 ปีที่แล้ว แม่เลือกที่จะเอาหยกไว้เพื่อที่จะมีชีวิตต่อ แล้วก็หยกจะมาทิ้งแม่ไปได้ยังไง
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาแตกต่างจากเด็กแพ้คัดออกจำนวนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเมื่อถึงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญของชีวิต หยกไม่นำเอาความผิดหวังความล้มเหลวมาซ้ำเติมชีวิตให้ตกต่ำย่ำแย่ไปยิ่งกว่านั้นนะครับ
แม่ของผมเนี่ยท้องผมตั้งแต่อายุ 18 แล้วพ่อกับแม่ผมเนี่ยยอมไม่เรียนเลยยอมตัดอนาคตตัวเองเพื่อที่จะมาเลี้ยงดูผมในตอนนั้นเนี่ย เขายังไม่ทิ้งผมเลย แล้วผมจะไปทิ้งพ่อกับแม่ได้ยังไงแล้วถ้าผมตายไปแล้วเนี่ย แล้วพ่อกับแม่เขาจะเสียใจไหมปัญหาที่อยู่ข้างหลังอีกล่ะ เราคิดหรือว่าการฆ่าตัวตายของผมในครั้งนี้ มันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วผมก็ลองย้อนกลับมาคิดในขณะที่ผมเครียดมากเลย
ในวันที่เพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับต่างมุ่งเป้าการแสวงหาไปยังรั้วมหาวิทยาลัย หยกเดินออกจากรั้วโรงเรียนกลับมาบ้าน แล้วนั่งใคร่ครวญถึงเป้าหมายถึงทางเลือกของชีวิต โดยมองกลับเข้ามายังต้นทุนที่อยู่ใกล้ๆตัว
ลองย้อนดูต้นทุนในชีวิตของตัวเองให้นิดนึงว่าต้นทุนของตัวเองมีอะไรสมมติว่าถ้าคุณไม่สามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้เนี่ย หรือคุณไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเนี่ยลองย้อนกลับไปดูว่าต้นทุนชีวิตของคุณมีอะไรเช่น บางคนเนี่ยเขาอาจจะบ้านเขาเนี่ยอาจจะทำนาหรืออาจจะเปิดร้านนู่นร้านนี่ก็ให้กลับมาต่อยอดธุรกิจของตัวเองดีกว่าการที่อยู่เฉยๆ
แล้วสิ่งแรกเนี่ยผมยอมรับว่าจะต้องทำเพื่อพ่อกับแม่แล้วก็ครอบครัวตัวเองเท่านั้นเพื่อที่จะหนีจากความลำบาก จนถึงขนาดที่บางวันก็ไม่มีเงินให้ผมไปโรงเรียนหรือบางวันก็ไม่มีเงินกินข้าวก็เคยมาแล้วผมก็เลยรู้ว่าความลำบากนี่มันน่ากลัวนะ ผมจำได้ว่ามีวันหนึ่งเนี่ยพ่อผมก็เคยรวบรวมเงินเหรียญบาทเนี่ย15 เหรียญเป็น15 บาทเนี่ยให้ผมเอาเงินไปซื้อไข่ ปรากฏว่าผมทำเงิน1 บาทเนี่ย ร่วงลงไปเหลือแค่14 บาทเนี่ย พ่อค้าเขาไม่ขายให้ผมเลยนะผมตอนนั้นผมไม่มีปัญญาหาเงินแม้แต่กระทั่งบาทเดียวผมก็เลยจำว่า เงินทุกบาทมันก็ มีค่านะอะไรเงี้ยครับผมต้องการที่จะหนีจากจุดตรงนี้ต้องทำอย่างไรก็ได้ให้ช่วยให้พ่อแม่เนี่ย พ้นจากไอ้วงจรที่ ความไม่มีเนี่ยความยากจนเนี่ย พ้นขึ้นมาให้ได้ ฉะนั้นที่เขาบอกว่าความลำบากผมก็เลย มันไม่น่ากลัวเท่าความไม่มี
และต้นทุนที่เด็กชายผู้เป็นอภิชาตบุตรผู้นี้ได้ค้นพบนะครับ ก็มาจากสิ่งที่ผู้เป็นพ่อของเขาได้ทำมาอย่างยาวนาน แต่ว่าไม่เคยประสบความสำเร็จ สิ่งนั้นก็คือผักสลัดนั่นเองครับ
เขาไม่ใช่เด็กที่เกิดมาเพื่อห้องสี่เหลี่ยมแคบๆแต่เขาเกิดมาเพื่อธรรมชาติที่อยู่ข้างนอกครับเขาไม่ได้พรสวรรค์ทางด้านนั้นมาแต่ทางด้านนี้เขาคิดเองได้หมดเลยไม่ต้องทำอะไรเขาสามารถถอดโครงของการปลูกทุกอย่างได้หมดโดยที่ไม่ต้องสอนโดยที่ไม่ต้องอ่านหนังสือครับ มันเหมือนกับสิ่งที่ติดตัวเขามาตั้งแต่เกิดเขาเริ่มได้ใช้งานแล้วครับเขาสู้อย่างที่เขาบอกว่า เขาไม่ใช่คนเข้มแข็งแต่ความอดทนเป็นตัวเลือกเดียวที่เขามีอยู่นั่นคือตัวตนของเขาครับ
การเรียนหนังสือไม่เก่ง ไม่ได้หมายความว่าจะไม่สามารถเรียนรู้ไม่สามารถมีความมุ่งมั่นและมีเป้าหมายนะครับ หยกลงมือสร้างฝันของตัวเองโดยการทำแปลงผักสลัดริมชายคาบ้านแล้วก็ตั้งชื่อว่า มังกรหยกคุณชายผักสลัดนะครับ ในมหาวิทยาลัยชีวิตที่ไม่ต้องสอบแข่งขันกับใครและเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ เขาไม่ได้เรียนรู้เฉพาะการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ การเพาะกล้า การปลูก และการดูแลรักษา ชีวิตและธรรมชาติของผักสลัดเท่านั้น ที่สำคัญก็คือเขาเรียนรู้ว่าความล้มเหลวของพ่อคืออะไร และเขาจะทำให้มันสำเร็จได้อย่างไร
หยกเขาเข้ามา เอาองค์ความรู้ที่เขาคิด เข้ามาผสมผสานกับสิ่งที่ผมมีจนมาเป็นทฤษฎีของเขาเอง แล้วเขาก็ทำเขาได้ซึ่งตรงนี้ผมมองข้ามไปผมมองข้ามมา17ปีเท่ากับอายุของเขาครับที่ผมมองข้ามมาตรงนี้อันดับแรกๆเลยนะฮะสิ่งที่เขาทำได้ก็คือการปลูกผักสลัดยังไงให้พื้นที่ภาคกลางเนี่ยมันออกได้ตลอดเวลาแล้วก็ควบคุมคุณภาพได้ควบคุมคุณภาพได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าผักโตนะครับ ผมหมายถึงรสชาติของผักครับผักโตเนี่ยใครๆก็ปลูกได้ครับแต่รสชาติของผักเนี่ยที่จะกินแล้วเป็นเอกเลยเนี่ย มันต้องขาดครับ
หมายความว่าก่อนหน้านี้พ่อเคย พยายามที่จะยึดอาชีพ การปลูกผักนี้
ใช่ครับผม
ครับ
ได้ทำทฤษฎีที่เป็นไปไม่ได้ให้ทำให้มันเป็นไปได้แต่ผมทำแล้วมันเป็นไปไม่ได้ครับ
เพราะ
1ตลาดไม่ได้ครับ2ผมไม่สามารถคุมคุณภาพผักสลัดให้อยู่ในเกณฑ์ที่เราต้องการคือรสชาติหวานและมันได้แต่หยกเขามาเติมเต็มในสิ่งที่ผมทำไม่ได้ตรงนี้ครับ
หรือ ความล้มเหลวของพ่อในเรื่องของการควบคุมคุณภาพ คือครูที่สอนให้เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์
หลังจากที่ผมทดลองการเพาะเมล็ดไปแล้วเนี่ยจนผมได้สูตรการลงต้นกล้าแล้วเนี่ยผมก็เอาไปลองไปลงดินดูปรากฏว่าพอลงไปปุ๊บผมไม่ได้รดน้ำไม่ได้อะไรเลยมันก็ตายพอผมรดน้ำแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ยมันก็ทำให้มันตายหรือบางต้นก็รอดแต่บางต้นมันก็ขมแบบมียางออกมาเยอะมากเลยผมก็เลยคิดดูว่าเอ้ยถ้ามันมียางเนี้ยถ้าเราปล่อยให้มันเฉาตอนกลางวันมันขมมันขมแน่ๆล่ะทีนี้ผมก็เลยมีความคิดว่าแล้วจะต้องทำยังไงให้ มันไม่ขมพอผมมีความคิดว่าทำยังไงไม่ให้มันขมเนี่ยในเมื่อมันเฉาใช่ไหมแล้วถ้าเรารดน้ำเนี่ยมันจะหายเฉาไหมผมก็เลยเริ่มทำการทดลอง2แปลงครับก็ปรากฏว่าแปลงที่ไม่รดน้ำตอนกลางวันเนี่ยทำให้มันไม่ขมจริงๆ แล้วก็ทฤษฎีอีกอย่างหนึ่งก็คือการรดปุ๋ยทุกวันครับง่ายๆเลยคือผมสังเกตมาจากคนเราเนี่ยเขายังกินข้าววันละ3มื้อเป็นอย่างต่ำลองตีว่า50วันเนี่ยคนยังได้กินข้าวแค่150มื้อ แต่ถ้าเรา รดปุ๋ยทุก7วันครั้งเนี่ยผักของผมก็จะได้กินอาหารแค่7ครั้งเต็มที่ในการรอบการปลูกของเขาเพราะว่าผักมัน50วันทีนี้ผมก็เลยคิดว่าเราต้องรดทุกวันแล้ว ปรากฏว่าผมก็ทำการทดลองอีกว่าแปลงเนี้ย ต้องรดปุ๋ยทุกวันส่วนแปลงเนี้ย ไม่ต้องรดปุ๋ยเลยรดแค่7วันครั้งหรือ15วันครั้งปรากฏว่าแปลงที่มันรดปุ๋ยทุกวันเนี่ยมันก็มีคุณภาพที่ดีกว่านี่คือทฤษฎีที่ผมต่อยอดจากพ่อ
อันนี้คือความเป็นนักวิทยาศาสตร์ต้องทดลองให้รู้จริง
ใช่ครับผมไม่ได้เรียนเกษตรมา
ครับ
ทำยังไงผมถึงจะรู้ก็คือผมจะต้อง ลงมือปฏิบัติในสถานที่จริงเท่านั้นครับผมถึงจะรู้ว่าผลเป็นยังไงคนที่สอนผมเนี่ยไม่สามารถพูดกับผมได้คนที่สอนผมเนี่ยไม่สามารถสัมผัสได้แต่ผมรู้สึกได้ คนที่สอนผมเนี่ยเกิดมาเป็นพันล้านปีแล้ว
ครับ
สิ่งนั้นก็คืออาจารย์ของผมก็คือธรรมชาติครับ
ความล้มเหลวในเรื่องของการตลาด คือครูที่สอนให้เขาฉลาดในเรื่องของการขาย
ตอนนั้นเนี่ยคือผมยอมคิดว่าจะทำยังไงให้มีตลาดของผมเนี่ยจะต้องเป็นตลาดที่แน่นอนด้วยเพราะว่าถ้าไม่เป็นตลาดที่แน่นอนเนี่ยเดี๋ยวคนนู้นคนนี้มาซื้อเนี่ยผมไม่สามารถวางแผนการปลูกอะไรได้เลยผมก็เลยคิดว่าทำยังไงให้
โอ้จุดนี้น่าสนใจนะเกษตรกรส่วนใหญ่ที่ไม่ประสบความสำเร็จก็คือเพราะไม่คิดถึงเรื่องตลาดที่แน่นอนก่อนที่จะปลูก
ใช่ครับ
คือปลูกก่อน
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันเรื่องขาย
ใช่ครับ ครับ
แต่ของหยกนี่คิดกลับกันเลย
ก็คือมาจากประสบการณ์ของผมครับ
ยังไง
ผมเคยเอา ผักสลัดเนี่ย ใส่ในถุง แล้วก็เคยไปเดินขายที่ที่หนึ่ง วันหนึ่งเนี่ยผมแทบจะขายไม่ได้เลยบางทีก็เจอคนมองแบบไม่สนใจมั่งอะไรมั่งเงี้ยครับก็กลับมานั่งคิดว่าการตลาดของผมเนี่ยถ้าผมยังไปเดินขายอยู่แบบเนี้ย โอเคผมอาจจะมีเวลาไปเดินขายแต่ว่าผักของผมเนี่ยแล้วใครจะดูแลทำให้ผมคิดว่าเฮ้ยมันอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วถ้าเราจะต้องไป เดินขายทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่แล้วผมก็เลยกลับมาคิดว่าผมจะต้องส่งตลาดที่มัน แน่นอนครับ ซึ่งผมจะทำยังไงผมก็เลยคิดว่าตลาดผมไปนั่งคิดอยู่ว่าตลาดที่มันแน่นอนเนี่ยมันก็ต้องเริ่มมาจากการที่ร้านอาหารครับร้านอาหารกับร้านสเต็กเพราะว่าร้านพวกเนี้ยเขาจะเปิดนานครับเขาจะไม่มีวันปิด ฉะนั้นผมก็เลยเอาผักเข้าไปเสนอครับ ตั้งแต่เริ่มเลยครับผมก็ไปที่ร้านอาหารนั้นก่อนแล้วผมก็ไปนั่งกินก่อนแล้วผมก็ลองถามดูว่าใช้ผักสลัดจากที่ไหน
อ๋อ
ใช้อะไรยังไงรับจากที่ไหนเนี่ยผมก็ปลูกอยู่เหมือนกันนะอะไรเงี้ยครับ
<laughs> ลงทุนลงทุน
ใช่ครับลงทุนเสียข้าวสักมื้อหนึ่ง
<laughs>
เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งออเดอร์มันก็คุ้ม
แล้วเขาไม่พูดเหรออ๋อพี่มีที่ซื้ออยู่แล้ว
ใช่ครับแต่ของผมบอกว่าของผมเนี่ยปลูกโดยอินทรีย์ครับ
อ่า อ่า
เขาก็เลยมีความสนใจทางด้านผักที่ใช้อินทรีย์
ครับ เพื่อที่จะให้ขายได้ เขารู้ว่าจะต้องทำให้ทั้งตัวเขาเองและผักของเขาเป็นที่รู้จักและน่าเชื่อถือ
ในตอนแรกผมก็ต้องสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าครับผมก็เลยไปขอตรารับรองเกษตรอินทรีย์ไทยมาครับ
ไปที่ไหน
สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรครับ
แล้วทำยังไงเขาถึงให้ใบรับรอง
ก็
ว่าเป็น
ผ่านการตรวจหลายครั้งครับเพราะว่าตามมาตรฐานจะต้องมีแนวปะทะจะต้องมีบ่อทิ้งน้ำเสียจะต้องย้อนตรวจสอบย้อนกลับไปได้ทั้งระบบครับ
อ่า อ่า
แล้วก็ต้องมีแผนการปลูกที่แน่นอนด้วยครับเน้นกับการจัดการที่เป็นระบบครับ
ซึ่งพวกนี้เจ้าหน้าที่ต้องมาตรวจสอบ
มาตรวจสอบครับแล้วก็ผ่านตรารับรองเรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้ได้แล้ว
ใช่ครับได้ตั้งแต่เดือนมีนาแล้วครับ ก็สำหรับในโลกออนไลน์อย่างเช่น Facebook LINE หรือแอปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในการเข้าถึงผู้คนในสมัยนี้ ผมใช้เทคโนโลยีเข้ามาในการทำเกษตรอย่างหนึ่ง คือสามารถติดต่อคนที่อยู่ห่างไกลได้ แค่ปลายนิ้วมือสื่อออนไลน์มีความจำเป็นในการทำเกษตรสมัยใหม่ครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าไม่โฆษณาทางเฟซอย่างเงี้ย สมมุติไปโฆษณาทางทีวีหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมี คนก็อาจจะเห็นได้มากกว่าก็จริงแต่ว่า มันก็เหมือนกับหน้าจอทีวี สมมุติเราปิดทีวีปุ๊บก็ไม่เห็นแล้วแต่ถ้าเป็นในเฟซอย่างเงี้ยคนย้อนเข้ามาดูได้ตลอดเวลา ก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นครับก็คือใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์
ก่อนที่จะเช่าที่ดินเพื่อที่จะสร้างแปลงปลูกนะครับ หยกเด็กชายผู้ที่ไม่เคยเรียนวิชาการตลาด สามารถที่จะหาออเดอร์ล่วงหน้าได้ถึง 2 ตันต่อเดือน ซึ่งนั่นจะทำให้เขามีรายได้ในวันเริ่มต้นถึงเดือนละแสนกว่าบาท ทั้งหมดนี้ใช้เวลาเพียงไม่ถึง 3 เดือน หลังจากก้าวออกมาจากรั้วโรงเรียนเท่านั้นเองครับ แต่เด็กชายผู้ที่ไม่เคยเข้าคอร์สอบรมการบริหารจัดการฟาร์ม การบริหารธุรกิจ จะสามารถบริหารจัดการฟาร์ม ซึ่งมีพ่อเป็นลูกมือเพียงคนเดียว ให้สามารถปลูกผักสลัด แล้วก็สามารถที่จะส่งได้อย่างสม่ำเสมอ เดือนละ 2 ตันได้อย่างไร
ผักสลัดเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ได้รับเป็นแบบเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งส่วนใหญ่เขาจะรับแบบทุกสัปดาห์ทำยังไงก็ได้มีผักออกทุกสัปดาห์ก็คือการปลูกไปทุกสัปดาห์นั่นเองครับ แต่มันต้องแบ่งพื้นที่เป็น5พื้นที่ก็ปลูกอาทิตย์ละพื้นที่ให้มันหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆอย่างเช่นอาทิตย์นี้เราปลูกแปลงเราปลูกพื้นที่ที่1อาทิตย์ต่อไปเราปลูกพื้นที่ที่2เท่ากับพื้นที่ที่1ของเราเนี่ยก็จะมีอายุ7วันแล้วจนปลูกไปถึงพื้นที่ที่5เนี่ยพื้นที่ที่1ของเราเนี่ยก็จะมีอายุ28วันผักจะเก็บได้ก็ต่อเมื่อลงต้นกล้าไปแล้ว 25-30 วัน ทำให้พื้นที่ที่1เก็บได้แล้วอันนี้ก็คือ
มันจะหมุนเวียน
จุด ใช่ครับก็คือใช้ระบบหมุนเวียนทำให้ผักออกทุกสัปดาห์ในการให้ลูกค้า
ครับ ไม่ขาดตอน
ใช่ครับต้องใช้วิธีนี้เท่านั้นครับคือจากการทดลองของผม
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน
อายุ 49 ย่าง 50 แล้วค่ะ ค้าขายผักผลไม้รถเลเฉพาะค่าเช่าที่จอดรถเดือนหนึ่ง 2,400 ถ้าเขาสร้างศาลาการประเรียนเสร็จอีก 5-6 ปีอย่างเงี้ยอีกหน่อยก็คงไม่ให้จอดมันไม่มีที่จอดรถนะคะเราก็ต้องย้ายเพราะว่าไม่มีที่จัดของด้วยไม่มีที่จอดรถด้วย
อนงจ่าบานกับการวางแผนการมีบ้านเพื่อรองรับกับการประกอบอาชีพในอนาคตด้วยความทุ่มเท
ก็ประทับใจแบบบริการดีพูดจาก็ดีดีมากเลยค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสไม่อย่างนั้นก็ถ้าไม่ให้โอกาสก็คงไม่ได้บ้านหลังนี้อะค่ะ
เพราะบ้านคือพลังแห่งการทุ่มเทด้วยพันธกิจสนับสนุนให้คนไทยมีบ้านอย่างยั่งยืน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารที่ดีที่สุดสำหรับการมีบ้าน